เพื่อนๆสามารถสนับสนุน ช่อง NingSiri Crochet ได้ด้วยการซื้อสินค้าที่ ningsiri .com ค่ะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ เราจะใช้ เข็มสิบมิลนะคะในการถักนะคะ แล้วก็เป็นไหมอุด้งจัมโบ้นะคะ เส้นขนาดประมาณนะคะเจ็ดมิลเนาะ อันนี้นะคะ เราจะถักเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ แล้วก็ มีกรรไกรนะคะเพื่อนจะใช้แบบไหนก็ได้นะคะ เข็มเก็บงาน ถ้าไม่มีก็ใช้เข็มถักนะคะ เบอร์เล็กนะ ในที่นี้ใช้ สามจุดห้า มิลนะคะ เอาไว้ช่วยเก็บปลายไหมนะคะ แล้วก็ที่คั่นลายค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการถักเลยนะคะ เราดึงไหมออกมาจากตรงกลางนะคะ ถ้าใครไม่ดึงก็ดึงข้างๆก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วแต่ถนัดเนาะ อันนี้หนิงจะทำไซส์ มือผู้ใหญ่นะคะ มือผู้ใหญ่อย่างนี้นะ ตัวเนี้ยเดี๋ยวเราจะถักไปพร้อมกันกับตอนที่เราทำการถัก ชิ้นงานนะคะ ไม่ต้องมามัดทีหลังนะ นี่นะคะ คล้องไหมมาที่นิ้วแบบนี้นะคะ แล้วก็บิดนะคะ ให้ด้านสั้นอยู่ข้างบน เสร็จแล้วเนี่ย เสียบไป เกี่ยวไหมลอดมานะคะ ทำทั้งหมด เอ่อ สี่โซ่นะคะ นี้หลักที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ แล้วก็จิ้มลงไปในหลักที่หนึ่งเลยนะคะ ที่เราเริ่มต้นเมื่อกี้นะคะ เกี่ยวไหม ลอดมาทั้งสองห่วงนะคะ แบบนี้เราจะได้ห่วงโซ่วงกลมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราขึ้นต้นด้วยโซ่สามนะ หนึ่ง สอง สาม ใช้ที่คั่นลายนะคะ กลัดลงในหลักที่สามอันนี้นะคะ แบบนี้ ต่อมาค่ะ เราจะถักพอหนึ่งคอนะคะ เข้ามาในห่วงโซ่เนี่ย ทั้งหมดสิบเจ็ดหลักนะคะ ก็คือรวมกับโซ่สามก็จะเป็นสิบแปดหลักนะคะ ทุกคน ถ้าอยากได้เล็กกว่านี้ก็คือลดจำนวนหลักไป อยากได้ใหญ่กว่านี้ก็เพิ่มจำนวนหลักนะคะ ถักพอหนึ่งคอนะคะ พัน จิ้มลงไปนะ คล้องลงไปในห่วงโซ่นี้เลยนะคะ ตรงกลางนี่ แล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมา ทีเนี้ยเขาจะมีสามห่วงอย่างนี้นะคะ รวบทีละสอง อย่างนี้ก็คือพอหนึ่งคอนะคะ อันเนี้ยโซ่สามเนี่ยนับเป็นหลักแรก พอหนึ่งคออันเนี้ยนับเป็นหลักที่สองนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะต้องมีทั้งหมดสิบแปดหลักนะคะทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ถ้ารู้สึกว่ามันแน่นใช่ไหมคะ ให้จับอย่างนี้นะคะ แล้วค่อยๆขยับ ขยับมาทางขวามือของเรานะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีพื้นที่เพิ่มขึ้นนะคะ สิบสอง ถ้ามันเป็นอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ รื้อเลยนะคะ เพราะว่ามันพองไม่สวย เออ ตรงนี้เราก็ถักทับไปเลยนะคะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เราจะถัก เอ่อ ตัวโซ่นะคะ เดี๋ยวไปห้อยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ เก้าหลัก เอ่อ ต้องการสั้นหรือหลวมนะคะ เราก็ใช้การวัดได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นประมาณฝ่ามือนะคะ ฝ่ามือหนิงเองนะ เก้าหลักเนาะ เสร็จแล้วก็ถักพอหนึ่งคอเหมือนเดิมนะคะ ลงมาในช่องโซ่อันนี้นะคะ เมื่อกี้หนิงเผลอเอาที่คั่นลายออกนะ ก็คือตรงที่เราจิ้มตรงที่เราคั่นลายเมื่อกี้นะคะ ที่เราเห็นเนาะ อ่ะ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวพอเราเอ่อถักประกบกันนะคะ เขาก็จะเป็นโซ่เอ่อเป็นโซ่อย่างเงี้ยอยู่ตรงกลางเองนะคะ แถวที่สองขึ้นต้นด้วยโซ่สาม แล้วก็ถักพอหนึ่งคอนะคะ ลงในหลักถัดไป หลักต่อหลักนะคะ ถักไปเรื่อยๆเลยนะคะ เรื่อยๆ จนครบจำนวนแถวนะคะด้วยความที่เขาแบบไหมเขาจะหนาๆเด้งๆนะคะ ฟูๆใช่ไหม เราก็เลยไม่ต้องถักแบบแน่นมากนะทุกคน ถักให้สบายมือนะคะ แล้วก็อันเนี้ยไม่จำเป็นจะต้องใส่ เอ่อ ใยสังเคราะห์อะไรอย่างนี้นะคะ เขาจะมีความนุ่มของเขาอยู่แล้ว ตรงนี้นะคะ ส่วนอันที่เป็น เอ่อ โซ่เราก็เว้นไปเลยนะคะ เราก็มาจิ้มตรงหลักนะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็ถักปกตินะคะ เสร็จแล้วก็จิ้มนะคะ บนโซ่หลักที่สาม ถ้าเพื่อนๆกลัวไม่เห็นนะ ตอนที่เริ่มถักเมื่อกี้นะคะ เราก็สามารถที่จะ เอ่อ ใช้ที่คั่นลายคั่นไว้เหมือนตอนแรกนะคะ อันนี้นะ พอเดี๋ยวเราเย็บไปนะคะ อันนี้มันก็จะอยู่ตรงขอบอย่างนี้เองนะคะ ก็จะมีลักษณะเหมือนอันนี้แหละค่ะ ที่มาเย็บทีหลัง เอ่อ พอเสร็จแล้วเนี่ยเรา เราเราห่อเสร็จนะคะ เราดึงให้ยาวสักนิดหนึ่งนะคะ ประมาณเท่าไหร่ดีล่ะ สองช่วงของเข็มถักนะคะ คร่าวๆประมาณนี้นะคะ ค่ะ คือถ้าใครไม่มีเข็มนะคะ ใช้วิธีการนี้ได้นะคะ เอ๊ะ เย็บยังไงใช่ไหม เกี่ยว เพื่อนๆมันจะมีความอย่างเงี้ย มันจะมีข้างนอกกับข้างในใช่ไหมคะ เส้น เราจิ้มตรงกลางแล้วก็ไปข้างในนะคะ อย่างนี้นะ ใครที่ไม่มีเข็มนะคะ ใครที่ไม่มีเข็มเย็บนะ เกี่ยวขึ้นลงเหมือนการเย็บงานอย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้ามีเข็มเย็บจะง่ายกว่า หนิงจะใช้เข็มเย็บนะคะ อันนี้หนิงทำให้ดูเผื่อว่าเพื่อนๆที่ เอ่อ ต้องการนะคะ ต้องการทำแล้วก็ไม่มีเข็มเย็บแบบนี้นะคะ เนี่ย เย็บขึ้นลงนะคะ ทุกคน ขึ้นลงอย่างเงี้ย ไปทุกๆหลักเลยนะ เพราะเดี๋ยวเราจะค่อยๆนะคะ ทยอย ทยอยเย็บไปทุกๆหลักนะคะ แบบนี้นะคะ ครบถ้วนแล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ ทุกคน อย่าดึงแรงนะ เดี๋ยวมันขาดนะ เนี่ยค่อยๆดึงให้เขาแบบมีความเสมอกันนะคะ แบนๆอย่างนี้นะ พอเราดึงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จิ้ม ข้ามมาข้างนี้เพราะว่า เราต้องการนะคะ จะปิดช่องว่างนะคะ ช่องว่างของข้างนี้นั่นเองนะคะ เนี่ยนะคะ เขาก็จะเนียนไปเลย ส่วนข้างนี้ก็ จับนะคะดีๆ เสร็จแล้วว่าไหมอะเก็บง่ายมากนะคะ ก็คือสอดให้มันอยู่ข้างในอย่างเงี้ยค่ะ ของตัวงานถักนะคะ อยู่ข้างในปุ๊บ ดึงออกมานะคะ เดี๋ยวค่อยไปจัดนะ หรือใครแบบจะซ่อนไปเรื่อยๆก็ได้นะคะ งานที่ได้ก็มีลักษณะประมาณนี้นะคะ ทุกคน แล้วเวลาใช้ก็คือเอาใส่มืออย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ บีบนะคะ บีบ ถ้าเรากลัวแบบว่าเออมันดูมันไม่สวยมันยากมันไม่กลมอะไรเงี้ยนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเอ่อถักนะคะ ถักโดยที่ไม่ต้องทำโซ่ตัวนี้นะ ถักไปเลยแล้วก็หา เอ่อตัว ไหมอย่างอื่นนะคะ มามัดทีหลังก็ได้เช่นกันนะคะ ได้เช่นกัน อันนี้ อันนี้มันจะเป็นเหมือนลักษณะความยาวมันตายตัวใช่ไหมคะ เนี่ย ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เวลาใช้อย่างเงี้ย บางทีบีบๆอยู่แล้วก็หลุดมือ มันก็ยังพอจะคล้องที่นิ้วเราได้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดแบบว่าเราไม่มีอะไรเลยนะคะ ไม่ได้ใช้เลยเลยอย่างเงี้ย บางท่านอ่ะ คือก็ขยับไม่ค่อยได้อยู่แล้วนะ มันหล่นไปปุ๊บเงี้ย เขาก็จะแบบไม่สามารถหยิบขึ้นมาเองได้ เพราะมันไกลอย่างเงี้ย ไม่สามารถหยิบขึ้นมาเองได้แล้วก็บีบนะคะ ก็เพื่อนๆลองไปถักดูนะคะอันเนี้ยเดี๋ยวจัดให้เรียบร้อยมันก็จะเป็นกลมๆแล้วก็ดูภาพนิ่งกันได้นะคะ อุปกรณ์ซื้อได้ที่ร้านเลยนะคะ คือหนึ่งม้วนเนี่ยถักได้ประมาณห้า หก เจ็ดอันเลยนะคะ แบบแล้วแต่ว่าขนาดเล็กใหญ่ยังไงนะคะ ขนาดที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ถักไม่ยากเลยนะทุกคน ถักแค่สองแถวเองนะคะ แล้วก็ซักอะไรอย่างเงี้ยก็ซักปกติค่ะ เอ่อ เราจะใช้วิธีการแช่น้ำยาก็ได้นะคะ หรือว่าแช่น้ำเปล่า ในกรณีแบบผู้ป่วยบางท่านน่ะแพ้น้ำยาอย่างเงี้ย แช่น้ำเปล่าแล้วก็ขยำนะคะ ขยำ แล้วก็ไปล้างน้ำนะคะ ให้มันแบบหายดำหายเลอะหายเหม็นอะไรเงี้ย เสร็จแล้วเราก็ใช้ผ้าขนหนูค่ะ มาบีบบีบบีบซับนะคะ แล้วก็เอาไปห้อยตากนะคะ เหมือนผ้าปกติได้เลยค่ะ ก็ใช้กันง่ายๆนะคะ อืม เสร็จเรียบร้อยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ใครลองนำไปใช้นะคะ ก็ดีไม่ดียังไงแจ้งได้นะคะ feedback กลับมาได้นะ เผื่อว่าเราจะได้ช่วยกันปรับปรุงนะคะ เพราะว่าของพวกนี้ จำเป็นนะคะสำหรับคนที่ป่วยติดเตียงนะคะ แล้วก็เออสำหรับหนิงเองนะ ไม่ได้ป่วยติดเตียงอะไร แต่ว่าคือเวลาเราถักหรือว่าเราทำงานอะเขียนหนังสือหรือว่าถักเยอะๆมันปวดนะคะ มันปวดตรงนี้นะคะ รวมถึงข้อต่างๆเนี้ยเราใช้ตัวนี้น่ะมันทำให้แบบค่อนข้างผ่อนคลายนะคะกำอย่างเงี้ยรู้เลยนะคะ ว่าตรงเนี้ยเส้นมันแบบล้ามากนะคะเรากำแล้วก็แบกำแล้วก็แบอย่างงี้นะคะ ก็เพื่อนๆลองเอาไปถักกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อุปกรณ์ซื้อได้ที่ NingSiri Crochet นะคะ ใครหาอะไรไม่เจอคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้ค่ะ แล้วพบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ